ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้น็อตมีลุคสำหรับปาร์ตี้นะคะ คือแต่งหน้าสีน้ำตาลทองค่ะสำหรับลุคนี้ใช้เทคนิคโดยการวิงเส้นอายไลเนอร์โดยใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะทำให้เส้นอายไลเนอร์ดู soft ขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนแรกน็อตใช้ Red Earth Secret Potion สี Magical ค่ะ ลงบริเวณช่วงโหนกของหน้าบริเวณที่แสงตกกระทบทำให้หน้าดูแวววาวค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการแต่งสีตาเลยนะคะโนใช้ Anna Sui อายแชโดว์แบบ glitter สีทอง ลองเป็น base ในการแต่งตาลุคนี้ค่ะ ส่วนสีตาแรกที่ใช้โนใช้ Chanel Shimmer Glow Powder ค่ะ เป็น สี shimmer สีประมาณทองอ่อนๆหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีสี shimmer สีทองอ่อนๆก็ใช้ได้นะคะ ลงช่วงบริเวณหัวตาค่ะ สีที่2สีโซบะเนื้อซาตินของ MAC สีนี้เอาไว้ใช้คัดเบ้าค่ะ ส่วนพู่กันที่มีลักษณะเหมาะสมในการเจาะบล็อกคือพู่กันที่มีหัวเป็นลักษณะดอกบัวค่ะพู่กันแบบนี้จะทำให้การเจาะบล็อกของเราง่ายขึ้นค่ะเราใช้ MAC 226 ค่ะเจาะบล็อกก็ง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจให้นททำ how to คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการต่อไปการกรีดอายไลเนอร์แบบเฉี่ยว นทเคยทำ how to ไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนกลับไปย้อนดูค่ะ อันนี้ ตามในคลิปนี้เราทำหางยาวมากเกินไปค่ะเดี๋ยวต้องลบออก ค่ะจากนั้นเพื่อนๆก็ทำกรีดอายไลเนอร์ตามเส้นที่เราทำไว้ข้างต้นเลยนะคะ เราจะได้ guideline ค่ะตามแบบอายไลเนอร์แบบเฉี่ยว ค่ะจากนั้นก็ใช้ดินสออายไลเนอร์สีดำโน้ตใช้ L'Oreal Super Liner ค่ะจิกช่วงบริเวณหางตา ตรงช่วงบริเวณที่เรากรีดอายไลเนอร์แบบ liquid เลยออกมาใช่ไหมคะแล้วก็กรีดอันนี้จิกหางตาไปนิดหน่อยค่ะจากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มโน้ตใช้สีช็อกโกแลตของ Bobbi Brown blend อายไลเนอร์ที่เรากรีดเมื่อสักครู่นี้เข้ามานิดนึงค่ะ ไม่ต้องกรีดเข้ามาเยอะนะคะเดี๋ยวตาจะดูดุค่ะจากนั้นก็ลบส่วนเกินที่เราทำเส้น guideline ออกไปค่ะ ใช้มือเลยค่ะถ้าใครไม่สะดวก cotton bud ก็มือค่ะ ค่ะต่อไปเพื่อนๆใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มมาใช้สีช็อกโกแลตสีเดิมค่ะ ปัดช่วงหางของอายไลเนอร์ที่เรากรีดเมื่อสักครู่ยาวออกไปค่ะ วิธีนี้จะทำให้เส้นอายไลเนอร์ของเราดู soft ขึ้นถามว่าทำไมไม่กรีดอายไลเนอร์ไปเลยเพราะว่าถ้ากรีดอายไลเนอร์ยาวขนาดนี้คือตาจะดุมากค่ะ วิธีนี้ทำให้ตาเราดู soft ขึ้นเห็นไหมคะ ค่ะต่อไปใช้กากเพชรแบบละเอียดลงช่วงบริเวณหัวตาค่ะโน้ตใช้กากเพชรแบบละเอียดสีทองของ Skin Food ค่ะตอนนี้เปลี่ยน packaging ใหม่แล้วนะคะ แต่คุณภาพเหมือนเดิมค่ะ Skin Food ขั้นตอนการต่อไปก็ปัดคิ้วค่ะโน้ตใช้ สีใน Naked ค่ะปัดคิ้วตามปกติต่อไป contour โน้ตใช้แป้งแพนเค้กของ MTI ค่ะสีน้ำตาล สำหรับขั้นตอนการ contour และไฮไลท์โน้ตเคยทำ how to แล้วนะคะ แนะนำเพื่อนๆย้อนกลับไปดูเช่นกันค่ะ หรือว่าเป็น bronzer ได้ด้วยเลยค่ะอันนี้ เพราะว่าสีออกจะส้มๆหน่อย ต่อไป ปัดแก้มด้วยสี Illuminating Bronzing Powder สี Antigua ค่ะ ของ Bobbi Brown สีนี้สวยมากค่ะ ไว้ปัดตอนกลางคืน แก้มจะดูฉ่ำๆใสๆค่ะ
Close up from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to
ค่ะต่อไปก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าบนล่างค่ะ อย่าลืมติดขนตาปลอมนะคะสำหรับลุคนี้โน้ตใช้ขนตาปลอมเบอร์ที่ใช้อยู่ประจำคือ เอลิซาเบอร์ 142 ซ้อนกัน 2 คู่ค่ะ ต่อไปทาลิปด้วยสี Innocent Beware ของ MAC ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับลุคนี้ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์และแชร์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้โน้ตค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน อย่าลืม Facebook Page Instagram และ Socialcam ของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย
Keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, keep, keep bleeding, love. You cut me open.